สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ <coughs> วันนี้ผมจะมาสอนแต่ง skin ที่มันมีปลอกแขนได้ อย่างเช่นอย่างนี้ครับ เห็นไหมเห็นไหม ต้องเอาไปใส่มันถึงจะรู้ นะครับแต่ผมไม่เอาตัวนี้เดี๋ยวมันพัง <laughs> ตัวนี้เลย <coughs> คุณจะเอาสีอะไรก็ได้ แล้วก็ปรับตรงนี้ครับเนี่ยครับตรงนี้ครับเนี่ย bottom layer อะไรไม่รู้อ่านไม่ก็ออก ปรับให้เป็นอย่างนี้ครับ แล้วคุณจะเอาสีอะไรก็ได้ ให้เป็นปลอกแขนนะครับ ซื้อตรงนี้ ตรงนี้ ทำให้ทั่วครับ มันจะได้สวย <coughs> พอเสร็จแล้ว ต่อไปมาข้างนี้ ไปเรื่อยๆเสร็จแล้วมันก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้ครับ แล้วผมจะใส่ตัวนี้ให้ดูครับ นี่ตัวนี้มันก็จะอย่างนี้ครับ เฮ้ยนี่เห็นไหมครับ ผมไปใส่ให้ดู <coughs> นี่ครับ เห็นไหมครับ แขนก็จะมีปอกขึ้นมา เห็นไหมครับ ตรงสีดำเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เห็นกันเปล่าเนี่ย แล้ว คนที่ลง skin ไม่เป็นเดี๋ยวผมสอนไปเลยนะครับ วันนี้ใจดีใจดี ผมใจดี เข้ามาที่เดิมครับ นี้ skin นี้ละกันที่ผมแต่งเมื่อกี้นี้ กดตรงนี้ครับ จะเป็นรูปเมมตรงนี้ครับ กด save นะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ save แล้วก็ OLD เนี่ย แล้วก็เอาไว้ที่ดาวน์โหลดก็ได้ แล้วเฟิบ คุณต้องไปโหลด EX File Explorer มาด้วยนะครับ ใน Play Store เข้าไปเลย นี่ก็อยู่นี่ แล้วคุณก็กดค้าง แล้วก็เพิ่มเติม บีบอัด ตกลง แล้วก็อยู่อันนี้ แล้วก็กดค้าง เพิ่มเติม แตกไฟล์ เลือกเส้นทาง DCIM ตกลง เรียบร้อย แล้วก็เข้า minecraft ดู แล้วก็ออกมา แกลเลอรี่เฉพาะครั้งนี้ นี่มันก็อยู่นี่ นี่ ก็ใส่ได้แล้วเห็นไหม มันก็ใส่ได้แล้ว มันก็ใส่ได้แล้ว ก็ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปต่อก็อย่าลืมกด Subscribe ด้านล่างคลิปนี้เลยล่ะครับ พูดไม่ค่อยเก่ง <laughs> บ๊ายบาย